สวัสดีครับเรามาดู แนวทางรัฐบาลไทยกันครับ งวดวันที่ 16 เดือนที่ 12 67 ครับงวดนี้ มาเขียนให้เนาะ มาสรุปให้เนาะ ของทางช่อง 35 36 37 38 39 30 56 57 58 59 50 67 68 69 60 78 79 70 แล้วก็ 89 80 แล้วก็90นะ มาเทียบกันแล้ววันนี้นะ ก็ดึงเอา ไป คัมภีร์ กับ อนันต์ ดึงคัมภีร์กับอนันต์ คัมภีร์ก็มี2 4 5 9มี5มี9นะ ไม่มี2ไม่มี4ในนี้นะ2 4ตีเป็นเลขดับ แล้ว คัมภีร์ไม่ใช่ อนันต์ก็3 3 4 7 9ที่ตรงก็มีอันนี้3 4 7นะ79นี่มันชนกัน แค่นี้นะ3 4 7 9 1 2 3 4 5 6 7 8มี8หาง ถ้าแต้ม10หน่วยแต้ม10หน่วยก็ไม่มี 7กับ8ไม่มี7ไม่มี8อันนี้ก็ น่าจะติดดับ1 2 3 4 5 6 7นี่นะ
ตัวอะไรไกลขนาดนั้น
อันนี้ก็น่าจะ ไม่มานะ ทีนี้หลักร้อย ก่อน หลักร้อยงวดนี้ ร้อย มี0 1 3 8นะ01 38 0 3 9 0 5 7 0 5 9 0 6 9 0 7 9 0 8 9ถ้าไม่ตัดทิ้ง2ตัวนี้ก็มี0 3 5 0 9 0 1 9 1 7 1 5 9 1 6 0 1 6 9 1 7 9 1 8 9 3 5 1 9 0 3 9 7
วันนี้อะลูก นี่ วันนี้อะ ลงล่วงลงมากลางถนนเลย วันนี้อะ ถนน พระรามสี่เลยลูก
390 390เด้อ8 3 9
ลงใส่รถ กลางถนนพระรามสี่แบบ ขาย ลงใส่รถ
นี่มันตรงๆนะ จากข้างบน เดี๋ยวมาตัดด้วยแต้มให้ แต้มงวดนี้ ไม่มี7กับ8ไม่มีแต้ม7อะไรก็แต้ม8นะ นี่แต้ม8ตัดออก นี่ก็ตัดออก นี่ก็ตัดออก แต้ม7แต้ม8ตัดได้หลายหางอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ ไอ้หนึ่งเนี่ยติดละดับนะ หนึ่งติดดับ เพราะฉะนั้นก็เน้นไปที่0เน้นนี่เลย เน้นเลย เน้น เพราะว่า 9 8 9 0มันติดดับหลักหน่วย นี่ก็ติด เนี่ย เกี่ยวกับ9นะ ต้องเน้นไปที่มี5 5อะไร5 0 8 0 5 8นี่เลย เน้นไปที่ ถ้าเน้นไปที่มี058ก็จะมีประมาณนี้ นี่ติดแต้มดับ นี่ติดแต้มดับ ก็มีเยอะนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25หางเลย25 ตัดด้วยแต้มอะไรวะ แต้มดับมี0 4 7 8 0 4 7 8ใช่ไหม นี่ค่าให้ ค่าให้เลยนะ0 4
ใช่กวาดเออกวาด
อันนี้ก็ 0
สะพาน มันคำนะเขา
นี่ก็0 4 7เนี่ย ค่าย0478มันก็จะเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8นี่ครับ9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17หาง โอเคนะ เลขท้าย2ตัว ล่าง เน้นไปที่20 29 74 83นี่เด้อ02 92 47 38นี่เด้อ เน้นให้แล้วนะ1 2 3 4 5วันนี้ชอบ5นะ ถ้าเกิดใน นี่ไม่มา มันก็ต้องมี อะไร 2 7แค่นี้ ถ้า2 7ก็จะมี 0 2 7 3 2 7แล้วก็8 2 7เด่นสุดก็ตัวนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ตามได้นะครับ สวัสดีครับ